คือตอนแรกจะออกไปซื้อของ แล้วเดินมาจากหอแล้วก็เห็นสิ่งนี้ ลานหิมะโล่งๆที่ไม่มีใครเหยียบย่ำแน่นอนเราไม่พลาดหรอก ไปเหยียบเล่นกันดีกว่า โอ๊ยโอ๊ยหิมะหนานะเนี่ยดูดิ เหยียบไปแบบจม <laughs> คือเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอยากให้แบบไปเดินดูด้วยกัน เดี๋ยว เดี๋ยวหมุนกล้องแป๊บ ไป เราไปเหยียบ โอ๊ย โอ้โห อุ๊ยลึกอะเนี่ย หิมะนุ่มมากเลยอะ โอ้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 จะไปถึงไหมเนี่ย ดี โอ๊ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อือหือ อุ้ยหิมะลึกอะ <laughs> โอ๊ย โอ๊ย อยากหาเพื่อนเล่นปาหิมะจัง เดี๋ยวไปซื้อของต่อดีกว่า ซื้อตั๋วรถไฟใต้ดินนะ เราจะเลือกสายก่อน มีภาษาอังกฤษนะ แต่เราอะชินภาษาจีน เราจะไปสายหนึ่ง ก็จะไป นี่เฮหลงเจียงต้าเฉือ จิ้มเหมือนบ้านเราเลย
请选择支付方式。
อ่ะ เสร็จแล้วก็ อันนี้เงินสด เราจะซื้อผู้เป่า อันแรกเงินสดนะ เราซื้อผู้เป่าก็อันนี้ เสร็จแล้วก็สแกน เสร็จละ ได้ตั๋ว เสร็จแล้วมันก็จะออกมาข้างล่าง เสร็จละ เออเออไปได้เขามีหยอดเป็นเงินสดด้วยนะ อ่ะ อันนี้สแกนมือถือ อันนี้แตะ นี่ก็ลงใต้ดิน มันจะบอกว่าไปไหนบ้าง แต่ว่าก็ไปดูป้ายเหมือนบ้านเราได้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็ นี่เราก็เคยหลงเตียงเดี๋ยวเราไปด้านนี้ ก็มีเข้าแถวเหมือนกัน แต่ก็นะ โซนนี้นี่ก็แซงกันให้สนุกเหมือนกัน ในรถไฟใต้ดินอ่ะ จะมีจอบอกว่ากี่โมง แบบเวลาอะไรเงี้ย ซึ่งนอกจากมีจอบอกเวลา เห็นปะมีป้ายห้องน้ำด้วย คือไปรถไฟใต้ดินด้านใดด้านหนึ่งจะมีห้องน้ำ เห็นนะ ไม่แน่ใจว่าด้านนี้หรือด้านโน้น แต่ก็ อืม เดี๋ยวเราว่า
欢迎乘坐哈尔滨地铁一号线。本次列车终点站新疆大街。 Welcome to Harbin Metro Line one.
มีแผนที่บอกว่าออกไปทางไหน ซึ่งเรา ไปสาม ไปถึงหนึ่ง ไปสาม เมื่อกี้นิ้วใครก็ไม่รู้นะไม่รู้จักกันแต่เขาชี้ เขาชี้สามพอดีเลย ก็ไปต่อแถวแปะออกเหมือนบ้านเราเสียบออก นี่เราจะไปสาม นี่อ่ะปกติเป็นเทคนิคนะ เป็นเทคนิคนะ คือรู้ว่าเดี๋ยวกลับมาหิ้วของพลุงพลังเราจะซื้อตั๋วไว้เลย อันนี้อยู่ที่ลายสองแล้วเราจะ ไปลายหนึ่ง ก็ เดี๋ยวเราจะไปลง เดี๋ยวฟูลู่ ให้เราลงเหอซิงลู่แล้วกัน อ่ะ เสร็จแล้วก็จ่ายตังค์ค่ะ นี่แหละ เราจะออกอันนี้ แล้วเราก็จะไปช้อปปิ้ง ของเต็มเลยนะ สถานีเนี้ยพอออกมา จริงๆด้านเนี้ย มันเป็นห้างเว้ยลงไปใต้ดินประมาณสามชั้น แต่ว่า ไม่ได้มานาน โห ปิดหมดเลยอะ หรือยังไม่เปิด เคยแบบมีใต้ดินสามสามชั้นอะของ งั้นเดี๋ยวเรา ขึ้นไปช้อปปิ้งข้างบนแล้วกัน เดี๋ยวลง เนี่ย อุ้ยข้างล่างถ้าปิดเจ๊งนี่คือแบบเสียดายมากเลย มันเป็นห้างใต้ดินสามชั้นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ สงสัยอยู่ในแค่ห้างแล้วอย่างว่าโควิด
扶梯加速，请注意，
อะไรอะไรก็ซบเซา
请紧握扶手，注意脚下安全。老人或小孩需人。
นี่รถไฟใต้ดินเมืองฮาร์บินจะเป็นแบบ เป็นแบบเออ อืม
糖炒栗子，绿色健康，营养美食，休闲旅行馈赠佳品，出锅了，出锅了！
โอเค นี่คือ โอเค นี่
燕山糖炒
จริงๆเราต้องขึ้นฝั่งนู้นแหละซื้อของ โอเค เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งละ ซึ่งก็ไม่มีอะไรคือโซนนี้เป็นโซนที่มีแต่ของนั้นเลย เดี๋ยวถ้ามีอะไรสนใจจะถ่ายมาฝากอีก จริงๆอ่ะ สถานีเนี้ย ด้านหลังอ่ะ ก็คือนอกจากจะเป็นแบบ ห้างที่ขายเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองฮาร์บินแล้วอะนะ คือโซนนี้เป็นโซนขายเสื้อผ้าอุปกรณ์ของใช้ ต่างๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนมาเรียนก็ควรจะแวะ แล้ว คือแบบร้านใต้ดินเมื่อกี้คือปิด คือเราไม่แน่ใจว่าเขาปิดหมดหรือไง ถ้าเขามาอีกทีแล้วเขาเปิดเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังละกัน เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นจุดลงบัสแอร์พอร์ตด้วย อืม เรียกว่าฮาแล้วก็ฝูจวงเฉิง ฮาคือฮาบินนั่นแหละ แล้วก็ฝูจวงเฉิงคือทุกเมืองอ่ะเขาจะมีฝูจวงเฉิงของเขาแล้วก็นำหน้าด้วยชื่อเมือง อ่า ถ้าไงเดี๋ยวไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าก่อน โอเคค่ะ ที่ซื้อของอยู่ทางออกที่หนึ่งนะทุกคน ต้องปิดอ่ะ เออเออยังเปิดอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเป็นยังไงมั่ง ไม่ได้มานานมาก อ่าก็ยังมีเสื้อผ้าขายเหมือนเดิมเลยช้อปปิ้งกันทุกคน มีทุกอย่างอ่ะ ชุดนอนเสื้อผ้า เดินมาแล้วก็แบบ เราน่าจะโดนของแถวเนี้ย น่ารักจังเลย ค่ะ รถไฟใต้ดินขึ้นมาแล้ว จ้า ดูนี่ เสื้อผ้าถูกสุดๆ แนะนำและเชียร์ จะลงข้างล่างเราจะบอกว่า นะคะ ไส้กรอกเมืองนี้ดังไส้กรอกนะ แล้วก็ อันเนี้ย เป็นมันเผา ซึ่งเราก็ซื้อเรียบร้อย อ้าวเขาวางแล้วเราไม่เห็น ก็เมืองนี้เวลาจะกินนะ มันจะมีผง ถั่ว ก่อน คลุกด้านจืดก่อนนะ เราก็ไปคลุกด้านเผ็ด เขาไม่มีน้ำจิ้มนะ มีแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ กิน คือแบบ แน่ ใช่ เราเห็นแล้วเราอดใจไม่ไหวหรอก เป็นไส้กรอกแบบ คลุกถั่วแล้วก็คลุกพริกแล้วก็เครื่องเทศอะไรเงี้ย ชอบมาก มันแบบ สามหยวนเนี่ยคุณ อืม เมืองเนี้ยดังไส้กรอก จะมีไส้กรอกขายทุกที่เลยแต่ว่าแบบ เหมือนมันจะมีเกรดของมันด้วยอะว่ามีเนื้อมากน้อยแค่ไหนแล้วอันนี้เป็นเกรดแบบไส้กรอกแดงหน้าโรงเรียนบ้านเราอะไรเงี้ย อ่า อืม อืม เรารู้เห็นควันไหม แบบพูดพูดมาก็เป็นควันแล้วค่ะเขาร้อนมาก ไอ้ไส้กรอกร้อนนะ คือลมหายใจเราอะ เดินนี่คือควันขึ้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 นเลยเพราะว่า ตอนนี้อุณหภูมิที่ประมาณลบสิบ อืม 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 แล้วพอแบบเมืองนี้เขาย่างไส้กรอกดีอ่ะมันจะหนังกรอบๆอย่างเงี้ยแล้วแบบไส้กรอกถูกๆหน้าโรงเรียนอ่ะหยวนสองหยวนอ่ะเขาก็ใช้แบบบางที่อ่ะจะเป็นหินร้อนๆหินมันมน อร่อย เดี๋ยวไว้วันหลังพาไปดู ไปแล้วเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งต่อเดี๋ยวกินแป๊บนึงแล้วค่อยลง ไปดูช้อปปิ้ง อ่ะ ช้อปปิ้งเสื้อผ้าดีกว่าที่เนี่ยถูกสุดละ นี่หลากหลายมากนะรองเท้าโดเรมอน อันนี้โซนเด็กพอดีเท้าเล็ก มีเสื้อผ้ารองเท้ารองเท้าผู้ใหญ่ก็มีก็ข้างในเป็นเสื้อผ้าเดี๋ยวเราจะ เดินไล่ไปทีละอันคนถามว่าโอ๊ยไปซื้อบูธอย่างนี้ ที่ไทยเท่าไหร่ไม่รู้ที่นี่สามสิบเก้าหยวนสามเก้าก็อ่ะ สี่ห้าก็สองร้อยบาทค่ะ ผล โอเคด้วยนะ มีกระเป๋าเป้ด้วย กระเป๋าเดินทางมีกระเป๋าทุกอย่างแต่ที่ทำให้เรามาที่นี่คือ ของตะมุตะมิ ใช่ที่ทำให้เรามาที่นี่คือนี่ค่ะ เรามาซื้อหมอนข้าง <laughs> มีแค่ไม่กี่ที่หรอกนะที่หมอนข้างอ่ะที่นี่มีผ้าห่มด้วยนะเผื่อคนแบบผ้าห่มที่เขาให้ยังอุ่นไม่พอ เขาจะมีหลายไซส์อยู่นะมีหมอนหนุนน่ะเอ๊ะหมอนข้างปกติก็อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวลองเดินดู นอกจากนั้นน่ะเสื้อผ้าอยู่ข้างในนะตัวเอง แต่มือเราน่าจะเต็มเจอมือของเราแล้ว ลองนั่งแล้วก็หมอนข้าง นี่ เดี๋ยวเราไปดูหมอนข้างกันแล้วเราค่อยมาดูเบาะรองนั่ง ตะมุตะมิ นี่ หมอนข้างหมอนข้าง เดี๋ยวโทรหาน้องหญิงก่อนน้องหญิงจะเอาหมอนข้างด้วยเหมือนกัน เอาอันไหนดีนะ เสื้อผ้าถูกแล้วก็มีที่ให้ลองด้วย
来降价了，降价了，走过路过那些金马一种晃悠晃悠时尚，要的这种感觉。
เป็นแบบเป็นม่านรูดนะ แค่นี้ แล้วก็มีที่ให้ลอง อ๋ออ๋อ不好意思，不好意思，那那那
看啥来呀？
มีหลายชุดนะในนี้ ราคาก็ถูก
来，这降价选好了，不挑不换啊，都没有了啊！你别那一会儿我拿回来又换又调的没有啊。来，选好了啊，降价不降价的啊，不挑不换。对。
เจ็ดสิบเก้าหยวน ในนี้มีห้องน้ำด้วยนะเนี่ยห้องน้ำแต่ว่า ลองชุดในห้องน้ำไม่ได้นะ แล้วก็แบบมีชุดทั้งผู้หญิงผู้ชายนะชุดที่นี่เยอะมาก ถ้าใครมาฮาร์บินแล้วก็แบบแวะมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ ลง รถบัสแอร์พอร์ต
这家里没人能穿的是，
ก็มาช้อปปิ้งก่อนไปตะลุยความเย็นได้
那这能要提前买多好。
มีคนถามว่าแท้ไหมใจเย็นมันหน้าตาเหมือนเฉย <laughs> ไม่ได้ปลอมแต่ North Face นะ เด้อ น้อง
这个就这一个大码，先九十九块钱啊。
ป้ายา ร้านในช่องเมื่อกี้ที่เราบอกว่าให้ลงไปชั้นล่างอะ ได้มาสามอันจ้า ไม่ของน้องหญิงสองอันของจอยอันนึง ให้ทายว่าเท่าไหร่ อันนี้จริงๆแล้วคนชอบบอกว่า หมอนข้างจีนอะไม่มีมีนะคืออันเมื่อกี้แหละอยู่ภายในตุ๊กตา โดนไปเจ็ดร้อยสิบแปดหยวนเลขที่ออก คือแบบเดี๋ยวให้ดูเราจะบอกว่ามันคุ้มไหมอันเนี้ยตัวละ สามสิบเก้าหยวน ก็สองร้อยบาท อันนี้สิบเก้าหยวนนี่เป็นรองเท้าแตะเดินในห้องอันนี้ไม่ให้ดูแล้วกันแต่ว่า มาดูเสื้อกันดีกว่า เสื้อถูกมาก ให้ดูก่อนว่าได้อะไรมาอู้ได้มาเยอะนะเนี่ยบอกก่อนอันเนี้ยเป็น ชุดบุขนที่เป็นกางเกงอะค่ะ บุขนแบบนี้แล้วเวลาเราใส่อะ มันจะเป็นเหมือนซีทรูอะเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำให้ดู แบบ เนี่ยมันจะเหมือนแบบเหมือนเราใส่ถุงน่องบางๆอะ ซึ่งที่จริงแล้วอะมันหนามากเลยนะมันแบบ มันเป็นบุขนหนาๆเลยอะ แล้วก็ อันนี้ เสื้อและกางเกงชุดนอนขายาว ฟูนุ่ม แบบ ดูดิ ได้มาในราคา ยี่สิบเก้าหยวน ก็ตก ถ้าตีถ้วนสาม สามสิบ คูณห้าก็ร้อยห้าสิบ นี่กางเกง บุขน ตกตัวละ ห้าสิบเก้าหยวน เป็นกางเกงขายาวนะเกงวอร์มอันนี้ไม่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะจริงๆแล้วอ่ะมัน มันเป็นเกงผู้ชายแหละแต่ว่ามันใส่สบายดี เสื้อโค้ทฤดูใบไม้ผลิ หนานุ่มพร้อม ฮูด อยู่ที่ เก้าสิบเก้าหยวน โค้ทยาวนะนี้ อันนี้ก็โค้ทฤดูใบไม้ผลิเหมือนกันแต่เป็นสีแดง ก็เก้าสิบเก้าหยวน ก็ประมาณตีถ้วนๆก็ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อ บุขน พวกเนี้ย ขนหนานุ่ม นี่ก็ เก้าสิบเก้าหยวนเหมือนกัน คือ แต่อันนี้เป็นผ้านะ ด้วยความไม่กันลมมันจะใส่ได้ถึงประมาณไม่ถึงลบยี่สิบนะ ประมาณเต็มที่ก็ลบสิบแปดอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวนี้ เป็นผ้า อันนี้ก็อยู่ได้ถึงประมาณ น่าจะเกือบลบยี่สิบนะ บุขนนิ่มๆ ตัวนี้แพงหน่อย ตัวนี้ร้อยเก้าหยวน ด้วยความผ้าดีกว่า ผ้ากันน้ำกันลม อยู่ได้ลบยี่สิบกว่าๆแหละ ยี่สิบต้นๆ คือแบบของถูกมาก ป้ายยา ตามไปซื้อกันแล้ว